สวัสดีครับ ผมยานะครับ พบกันอีกเช่นเคย วันนี้เราอยู่กันที่ ZEV Station สาขา สี่มุมเมืองรังสิตปทุมธานีกันฝนได้ไหมนะครับ โอเค อันนี้ก็ลูกค้าก็ request เป็นผ้าใบสี ใสๆเลย นะฮะ นี่ครับ ง่ายๆ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ที่จะใช้รถอันต้าโปรหรืออันต้า1500นะครับ ใช้ในการจำหน่ายสินค้าก็ได้นะครับ อันนี้ลูกค้าใช้ในลายผลิตในโรงงานอุตสาหกรรม นะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีรถรุ่นใหม่อีกรุ่นหนึ่งเข้ามาด้วย แต่ว่าเดี๋ยวรอเปิดตัวนะครับ ทางโรงงานที่ทำหลังคาให้ก็ทำการติดตั้งผ้าใบ ให้เราอย่างเรียบร้อยนะครับ ดูดีมีมาตรฐานเลย นะครับ โหแบบนี้ติดขนาดนี้นี่ผมว่า กันฝนได้เกือบ 100% เจ๋งมาก จริงๆรถ อันต้า1500อันต้าโปรนะครับ ก็ เป็นรถเพื่อใช้ในการค้าก็ได้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดเนี่ยนะฮะต้องการรถประเภทนี้ไปใช้เพื่อ การค้านะครับ ก็คือจะประหยัดในเรื่องของการ พลังงานนะครับ แล้วก็ประหยัดในเรื่องของการ maintenance ด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรถไฟฟ้าข้อดีคือ maintenance น้อยครับ รถน้ำมันเนี่ยอาจจะต้องมีเรื่องของการ maintenance ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนาะแล้วก็อายุการใช้งานของตัวเครื่องยนต์ แต่ตัวมอเตอร์เองเนี่ยที่เป็นรถไฟฟ้าเนี่ยจะมีอายุการใช้งานที่ถือว่า นานมากๆ แล้วก็มีปัญหาจุกจิกกวนใจที่ถือว่าน้อยมาก เท่านี้เองนะครับ เราเน้นนะฮะเน้นในเรื่องของความแข็งแรงทนทาน แบตเตอรี่ที่เราให้เป็นแบตเตอรี่ชนิดลิเธียมไอออนฟอสเฟตนะครับ ขนาด 60 โวลต์ 45 แอมป์อาว สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ